สวัสดีครับ ผมนายชัยทศใสดี ชั้น ปวชหนึ่งทับสอง แผนกวิชาสาขาช่างยนต์ คุณครูผู้สอน คุณครูสุทัศน์ธานีภูล จากที่ผมได้เรียนและศึกษา วิชางานจักรยานยนต์ ระบบไฟสัญญาณ ทำให้ผมเข้าใจวงจร และสามารถวิเคราะห์วงจร วิเคราะห์อุปกรณ์ และตรวจซ่อมได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ ผมสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจ และสามารถมีอาชีพติดตัว สามารถนำความรู้ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์ ใหม่สุนคำ อยู่ชั้นระดับปวชหนึ่งห้องสอง จากที่ผมได้เรียนงานจักรยานยนต์กับครูสุทัศน์ พานีภูล ในหัวข้อเรื่องระบบไฟสัญญาณทำให้ผมสามารถต่อวงจรได้อย่างถูกต้อง และนำเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพันธ์แสงสกุล จากปวชหนึ่งห้องสอง ครูผู้สอนอาจารย์สุทัศน์ธานีภูล จากที่ผมได้ศึกษาหัวข้อระบบไฟสัญญาณ โดยเรียนรู้จากสื่อ ต่อวงจรทางจอ ทำให้เข้าใจง่าย เข้าใจวงจรการทำงาน หลักการทำงานต่างๆของอุปกรณ์ จากนั้นได้ลงมือปฏิบัติจริงที่ตัวรถ ทำให้ผมมีความรู้ยิ่งขึ้น ต่อวงจรได้ถูกต้อง ทำให้ผมนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ และแนะนำเพื่อนๆต่อได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์บุตรเงิน ชั้น ปวชหนึ่งทับสอง จากที่ผมได้เรียนงานจักรยานยนต์กับครูสุทัศน์ธานีภูล ในหัวข้อ ไฟสัญญาณ ทำให้ผมเข้าใจวงจร ระบบไฟสัญญาณ การทำงานของอุปกรณ์ และสามารถต่อวงจรได้อย่างถูกต้องครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิปกรณ์ พรหมศรี จากแผนกช่างยนต์ ชั้น ปวชหนึ่งทับสอง จากการที่ผมได้เรียนเรื่องงานจักรยานยนต์กับครูสุทัศน์ธานีภูล ผมได้ต่อจากสื่อบนจอ หลังจากนั้นครูได้ให้ผมลงมือปฏิบัติจริงในตัวรถ ทำให้ผมสามารถเช็ครถจักรยานยนต์ และสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ขอบคุณครับ